Sunsauce ซันซอสอร่อยที่บ้านได้ทุกวัน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ Sunsauce Channel menu ติดจรวด มาพร้อมกับ Phla Goong รสเด็ด อีกหนึ่ง menu ที่เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพ เพราะว่าจานนี้มีผักสมุนไพรหลายชนิด ที่สำคัญอร่อยมากๆด้วยค่ะ อยากให้ไปลองทำทานกันดู และอย่าลืมทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างว่าถูกใจกันหรือเปล่า พร้อมแล้วไปดูวิธีทำกันเลยค่ะ เริ่มจากนำกุ้งลงไปลวกในน้ำเดือด จากนั้นเตรียมน้ำปรุงรสโดยผสมพริกเผากับน้ำยำสำเร็จรูปซันซอส เมื่อคลุกน้ำปรุงรสจนเข้ากันดีแล้ว ก็เติมกุ้ง หอมแขก ใบมะกรูดหั่นฝอย ตะไคร้ซอย และผักชีฝรั่ง คลุกเคล้าส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันก็ตักเสิร์ฟพร้อมรับประทานได้ทันที